สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคย คันนี้เป็นยี่ห้อ Nissan Big M หัวเดี่ยวนะคะ คันนี้เป็นรุ่นจอโค้งแล้วนะคะ มาดูสีสันรอบคันกันค่ะ คันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ สีสันสวยงามนะคะ ฉ่ำวาวมากๆเลย สีมีทำมาแล้วบ้างนะคะ บางส่วนทำมาบางๆค่ะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ คันนี้ได้กระบะแม็กไลเนอร์พร้อมมาให้แล้วนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ดอกยางยังลึกนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมบรรทุกกันเลย ภาพหลังคาสวยงามนะคะ รถไม่มีผุนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับขี่ดีนะคะ ขับไม่มีส่ายเลยค่ะ ไปดูภาพภายในกันต่อนะคะ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามนะคะ ประตูไม่บุบไม่ผุนะคะ ที่หมุนกระจกใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ คันนี้เป็นจอโค้งแล้วนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาด คอนโซลสวยงามนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แอร์เย็นค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงเลยค่ะ ภายในถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เครื่องฝาแดงนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ความร้อนไม่มีปัญหานะคะ น้ำไม่ดัน ขับทางไกลได้สบายค่ะ มุมต่างๆเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆกันเลยทีเดียว ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไว้บรรทุกของนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เอกสารรถพร้อมโอนค่ะ เป็นชุดโอนลอย ภาษีพรบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาไม่แรงเลย ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ